พักเบรกเรื่องเครียดๆครับมาอัปเดตข่าวมือถือใหม่กันดีกว่าในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นช่วงที่มือถือจอพับเรือธงทยอยเปิดตัวกันชนิดที่ว่ากลายเป็นสงครามที่น่าติดตามกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะฝั่ง Samsung ที่เปิดตัว Galaxy Z Fold เจ็ด และ Z Flip เจ็ด กระแสตอบรับถล่มทลายกันเลยทีเดียวก็ตามคาดครับว่าแนวโน้มมีลุ้นขายดีในช่วงครึ่งปีหลังนี้อย่างแน่นอนเหมือนกับตอนที่ เอส ยี่สิบห้า Series เปิดตัวเมื่อตอนต้นปีที่แบบอื้อหือสร้างกระแสกันมากเลยทีเดียว ในขณะที่มือถือฝั่งแบรนด์จีนทั้งหลายเนี่ยก็ไม่นิ่งนอนใจครับ สอง แบรนด์ยักษ์ใหญ่อย่าง Vivo กับ Honor ทยอยเปิดตัวของดีที่เรียกว่าเป็นสเปค global ที่จัดว่าน่าสนใจทั้งคู่เลยนั่นก็คือ Vivo X Fold ห้า กับ Honor Magic วี ห้า สองรุ่นดังกล่าวเนี่ยเปิดตัวเป็นสเปคจีนกันไปแล้ว คราวนี้ถึงคิวของสเปค global กันบ้าง และก็มีแนวโน้มนะคะว่าเตรียมจะวางขายในไทยในช่วงหลังจากนี้อย่างแน่นอน เราไปสรุปสเปคที่น่าสนใจกันนะครับว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงจากเวอร์ชันสเปคจีนของทั้งสองรุ่นสองแบรนด์นี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง มาเริ่มกันที่ Vivo X Fold ห้า กับสี Titanium Grey ที่มาพร้อมกับน้ำหนักเบาสุด สองร้อยเจ็ด กรัม ตอนพับบางอยู่ที่ เก้าจุดสอง มิลลิเมตร และตอนกางออกบางแค่ สี่จุดสาม มิลลิเมตร ตัวหน้าจอจอทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในใช้เป็นจอ โอ แอล อี ดี ครับ โดยจอด้านนอกให้ขนาดอยู่ที่ หกจุดห้าสาม นิ้ว ส่วนจอด้านในจะอยู่ที่ แปด นิ้ว มาพร้อมกับ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค และค่าความสว่างสูงสุด สี่พันห้าร้อย นิตส์ ด้านความทนทานมาพร้อมกับกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี เอ็กซ์ เก้า plus เป็นครั้งแรกของมือถือจอพับที่ให้เรตติ้งสูงสุดอีกด้วย ตัวบานพับใช้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ที่ทนทานการพับกางได้มากถึง หกแสน ครั้งเลยทีเดียว ตัวจอด้านนอกยังได้กระจกกัน Armor Glass รุ่นที่สองที่ทนขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู ใช้ชิปเซ็ตของ Snapdragon แปด Gen สาม จาก Qualcomm ครับ เรือธงปีที่แล้วที่ยังไปได้ดีในปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับ RAM แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ Ultra สิบหก กิกะไบต์ และ ROM ยู เอฟ เอส สี่จุดหนึ่ง ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ให้มาแบบท็อปสุดในรุ่นเลย ด้านงานกล้องครับ ยังคง collab กับทาง Zeiss เหมือนเช่นเคย เพิ่มเติมด้วยสเปคกล้องที่ให้ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ทั้ง สาม เลนส์ในชุดกล้องหลังครับ ทั้งเลนส์หลัก Ultra Wide แล้วก็ Periscope สาม เอ็กซ์ ที่เลนส์หลักกับ Periscope ใช้เซ็นเซอร์ของทาง Sony ส่วนเลนส์ Ultra Wide ยังคงเป็น Samsung เจ เอ็น หนึ่ง เหมือนเช่นเคย เมื่อไหร่จะ เจ เอ็น ห้า สักทีครับเนี่ยส่วนกล้องหน้าทั้งจอนอกจอในให้มาเท่ากัน ยี่สิบ ล้านพิกเซล รวมๆกันก็ สี่สิบ ล้านพิกเซลนั่นเอง แบตเตอรี่ให้ความจุเยอะสุดในตลาดของมือถือเรือธงจอพับครับ หกพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จไว แปดสิบ วัตต์แบบมีสายและไร้สาย สี่สิบ วัตต์ รันอยู่บน Android สิบห้า ที่ครอบทับด้วย FunTouch โอ เอส สิบห้า และฟีเจอร์ใหม่ๆใส่มาเพียบทั้ง Origin World Bridge มีปุ่ม Shortcut Button แล้วก็ฟีเจอร์ เอ ไอ จากทาง Vivo กับ Google ใส่มาให้แบบแน่นๆ พร้อมใช้งานได้ทันทีที่สำคัญเวอร์ชัน global แบบนี้รองรับการใช้งานภาษาไทยด้วยครับ สำหรับราคาค่าตัวของ Vivo X Fold ห้า ให้มาความจุเดียวเท่านั้น RAM สิบหก กิกะไบต์ รอม ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ หนึ่งแสนสี่หมื่น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท โดยเริ่มเปิดจองตั้งแต่วันนี้และจะวางจำหน่ายจริงที่ประเทศอินเดียที่แรกเลย สามสิบ กรกฎาคมนี้ครับ ฟาก Honor Magic วี ห้า มาพร้อมกับความบางเฉียบตอนพับเพียง แปดจุดแปด มิลลิเมตร ส่วนตอนกางจะอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง มิลลิเมตร เฉพาะตัวเครื่องสีขาว Ivory White ส่วนสีอื่นๆอย่าง Dawn Gold Zinc Brown และสีดำจะหนาขึ้นเล็กน้อยเป็น เก้า มิลลิเมตร และ สี่จุดสอง มิลลิเมตร ส่วนเรื่องน้ำหนักครับ ถ้าเป็นสีขาวจะเบาสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ด กรัม เรียกได้ว่าน้ำหนักเท่าๆกันกับ Vivo X Fold ห้า เลยครับ แม่เหมือนกันเด๊ะๆเลย แต่ถ้าเทียบกับพี่ใหญ่อย่าง Samsung Galaxy Z Fold เจ็ด อันเนี้ย สองร้อยสิบห้า กรัม ส่วนต่างกันถือว่าเล็กน้อยพอสมควรเลย ในขณะที่สีอื่นๆนั้นจะหนักอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสอง กรัมเท่านั้น แหม เลขสวยซะด้วยครับ เลขตองสองตา แบตเตอรี่ให้ขนาดใหญ่ถึง ห้าพันแปดร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จไว หกสิบหก วัตต์แบบมีสายและ ห้าสิบ วัตต์แบบไร้สาย จะต่างจากตัวที่เป็นเวอร์ชันสเปคจีนที่ให้แบตเตอรี่มากถึง หกพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ ด้านชิปเซ็ตใช้ชิปเซ็ตจากทาง Qualcomm Snapdragon แปด Elite ชิปเซ็ตเรือธงตัวตึงที่ดีที่สุดของปี สองพันยี่สิบห้า เหนือกว่า แปด Gen สาม อยู่แล้วครับ ด้านหน้าจอมาพร้อมกับจอ โอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ โดยจอด้านนอกจะอยู่ที่ หกจุดสี่สาม นิ้ว ส่วนจอด้านในจะอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าห้า นิ้ว ความละเอียดเป็น หนึ่งจุดห้า เค plus refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ค่าความสว่างสูงสุด ห้าพัน นิต ระบบปฏิบัติการเป็น Android สิบห้า ที่ครอบทับด้วย Magic โอ เอส เวอร์ชันเก้า มาพร้อมกับฟีเจอร์ เอ ไอ เด็ดๆ จากทาง Honor และ Google ใส่มาให้อย่างจัดเต็มจัดหนักจุกๆ เหมือนเช่นเคย ชุดกล้องหลังของ Honor Magic วี ห้า มาพร้อมกับ สาม เลนส์ สาม ตัว สเปคอัดแน่นไล่มาตั้งแต่เลนส์หลัก ห้าสิบ ล้าน มีกันสั่น โอ ไอ เอส เลนส์ Ultra Wide ห้าสิบ ล้านเหมือนกัน มุมกว้าง หนึ่งร้อยสิบหก องศา พร้อมกับระบบ Auto Focus ถ่ายโหมด Telemacro ได้ และเลนส์ Periscope หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มาพร้อมกับการซูมแบบ Optical สาม เอ็กซ์ และซูมไกลสุด หนึ่งร้อย เอ็กซ์ มาพร้อมกับกันสั่น โอ ไอ เอส ด้านกล้องหน้าเป็นกล้องหน้ามุมกว้าง ยี่สิบ ล้านพิกเซล ทั้งกล้องจอด้านนอกและจอด้านใน เมื่อนำมารวมกันก็เป็น สี่สิบ ล้านพิกเซล ส่วนราคาค่าตัวของ Honor Magic วี ห้า นั้นก็จัดว่าน่าสนใจครับ รุ่น แรม สิบหก กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ริงกิต หรือประมาณ ห้าหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท โดยจะเริ่มเปิดจองตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้เฉพาะที่ประเทศมาเลเซียครับ
และอย่างที่บอกไปนะครับว่าทั้ง Honor Magic วี ห้า และ Vivo X Fold ห้า เตรียมจะทำการตลาดในเวอร์ชันไทยก็คือพูดง่ายๆว่าเตรียมจะวางขายในไทยหลังจากนี้อย่างแน่นอน ตามคาดการณ์ครับทั้ง Vivo แล้วก็ Honor เนี่ยจะเปิดตัวในช่วงของเดือนกันยายนนี้ แต่ถามว่าจะมาทันงาน Thailand Mobile Expo สองพันยี่สิบห้า ช่วงเดือนตุลาคมนี้หรือไม่ อันนี้ต้องติดตามอีกที ดังนั้นใครที่รอทั้งสองรุ่นนี้อยู่ เก็บตังค์กันได้แล้วนะครับ หรือใครที่จอง ซี โฟร์ เจ็ด ซี ห้า เจ็ด อยู่ก็หยุดเถอะครับ รอเก็บตังค์อีกสักนิดหนึ่ง Vivo X Fold ห้า และ Honor Magic วี ห้า เนี่ยกำลังจะบินมาหาคุณที่ประเทศไทยหลังจากนี้อย่างแน่นอน เตรียมรอซื้อกันได้เลยครับ